สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์เจริญ Channel นะฮะ วันนี้พามาอยู่กับเจ้า pc200 รุ่น CE ครับ ใหม่แกะกล่อง 400 ชั่วโมงครับ ทีมงานโชคทองพูนรุ่งเรืองทรัพย์ มาดูฝีมือการปรับที่นาของพลขับครับ จัดวุ่น มาแล้วครับ เซียวี มิโน่ ส่งสัญญาณบอกว่าพอแล้วโอ้ลูกลังสวยมากครับ500 ชั่วโมงครับคันนี้ เพิ่งจะ PM รอบแรกไป เนี่ย ดูการปรับที่นาครับ ลูกลังสวยมากครับ ทีมงานนี้โชคทองคุณรุ่งเรืองทรัพย์ครับ pc200 ce ครับ ไม่แกะกล่องสวยๆเลยครับ นี่ ลูกลังเม็ดเล็กสวยครับ รถรวมวิ่งทั้งหมด7 คันครับวันนี้ ลูกลังสวยมากครับเกมนี้เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานนี้ทำงานอยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะ จังหวัดอุดรธานีครับ7 คันวิ่งระยะนี้น่าจะ เกือบ104 105ครับ104 150เที่ยว รถ7 คัน เมื่อวานได้คันละ20เที่ยว20 20 21เที่ยวคันได้มากสุด22เที่ยวครับเมื่อวานนี้ แดดโอ้แดดร้อนมากครับวันนี้ลืมเอาหมวกมาด้วย เมื่อกี้ใหญ่ตักไม่กี่ทีเต็มฮะ <laughs> ลูกค้าซื้อลูกลังก็เห็นลูกลังสวยๆนี่ โบกเรียงบ้านเลยฮะ เทกับทุกบ้านเลยเทเรียงเลย จัดให้เต็มๆครับจานอ้วน มาแล้วครับ ลุยกันต่อแล้วครับ หลังจากพักเที่ยงเสร็จก็ ลุยงานกันต่อครับ รอคันหนึ่งออกคันหนึ่งเข้าครับ แมคโครไม่ได้รอ ถ้ารอก็รอแป๊บเดียวครับ พอดีเคลียร์เสร็จก็ ตักใส่ต่อเลย สวยๆเลยครับโคมาสุในหนุ่มญี่ปุ่น เหมือนท่านชาติเจริญทรัพย์บอก <laughs> รถใหม่อะไรก็ดูดีหมดครับ เสียงนิ่ม แต่ว่าเสียงจะไม่เหมือน6สูบนะ6สูบนี่เสียงจะแน่นมาก ดังกระหึ่มมากครับ ตัวนี้เสียงเป็นไปเรื่อยๆ แต่ก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ เห็นพี่เขาใช้อยู่ เนี่ย ตักดินเสร็จแล้วมา HR 190รถห้างแท้ฮะ ทีมงานดงทรัพย์เจริญขอมาวิ่งร่วมด้วย เป็นห้างพันธมิตรกันครับ สำหรับโชคทองพูนรุ่งเรืองทรัพย์ ปรับที่นาได้สวยมากครับ นี่ หล่อเลยครับ PC 200 ขอมาชมหน้างานของ โชคทองพูนเจริญทรัพย์นะ รุ่งเรืองทรัพย์ โอ้เสียงนิ่มมากครับ ชอบ รถใหม่ครับอะไรก็แน่นเสียงแน่นๆนะ บุ้งกีก็แน่น จานด้นจานด้น เท่าแก่ได้บอกให้หยุดงานกินข้าวนะครับเนี่ย <laughs> ขยันมากครับ บางวันถึงทำงานถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยถ้ามีงานเดี่ยว อ่ะ วันนี้เรามาชมกันต่อครับเมื่อกี้ มีสายโทรศัพท์เข้าสะดุดไปครับ นี่มาดูบรรทายครับ ของทุกอย่างครบหมดนะสำหรับโคมัสุ ตัวดูดน้ำมันออโต้กล้องมองหลังครับ บุ้งกีก็ใหญ่ ยังเป็นสเปคเดิมนะ โอ้แต่ชอบลูกรังนี้สวยมากครับมาฟังเสียงด้านนี้เสียงก็เพราะอยู่นะ เสียงเพราะดีครับ สำหรับเจ้าโคมัตสุ PC 200 รุ่น CE ครับ ตัวนี้คู่แข่งของ Gobeco Mark 10 รุ่น SM อะ ราคาปรับลดลงมาเยอะมากครับ คันนี้รับรถเมื่อ ก่อนปีใหม่ เดือนธันวาไปปลายเดือนฮะ งานเยอะมากครับเท่าแก่นี้หางานเก่งครับ สายเกาหลีครับ มีคนรู้จักเยอะ คันนั้นที่มองเห็นไกลๆน่าจะน้ำมันหมดนะเติมน้ำมัน ทรงบัน รูปทรงสวยงามครับ ปรับที่นาก็สวยครับจานอ้น นี่ ดูฝีมือเขากัน วิ่ง ระยะทาง จากบ่อไปถึงที่เทน่าจะประมาณ2 กิโลกว่าๆ ไปกลับน่าจะ5 กิโล แต่ถนนวิ่งง่ายครับ เมื่อวานก็ได้คนละ20 21 22 เที่ยว ที่เขาวิ่งงานกัน ธรรมดา รถจะต่อแถวเข้า พอดีคันหนึ่งจอดก็ระยะห่าง เลยทิ้งช่วงไปหน่อยครับ ผู้สวยครับ ชอบชอบชอบ เสียงกระหึ่มดีมากครับ แต่จะไม่แน่นเหมือนพวก6สูบนะ จัดให้เต็มๆแล้ว มุงกีที่1ที่2ครับ แน่นๆเลย ที่3ครับ 4ครับผม ครับ 5ครับผม 6ครับผม จัดให้เน้นๆเลยครับ คุ้มไหมพี่น้อง เที่ยวละ300ไม่ โอเคครับ มาต่อด้วยตัว210ครับ จัดไป ที่2ครับ 3 4ครับ ที่5ครับ โอ้บุ้งกีครับ จัดไปเน้นๆเลยครับ น่าจะมีแถมอีกนะ แถมอีกจานอ้วนบอกไม่เต็ม ไปครับ นี่ เน้นๆครับ ฝากกดติดตามทีมงานด้วยนะครับ